<laughs> สวัสดีทุกคนที่กำลังแดกข้าวแดกปลาแดกน้ำแดกอะไรก็ตามแต่พบกับผม SLEEPNORTH ทำไมคนถึงชอบ Demon Slayer The Movie ศึกรถไฟจะไปหานะเธอ มากกว่าปราสาทเกือบหลับไร้ขอบเขตอีก อันนี้ตามความคิดผมนะ เพราะว่ามันเป็นการเปิดตัวชายองคตเตรียมท่าสตาร์ทเพลงเชฟบะ คือทางเนื้อเรื่องมีการเปยมานิดหนึ่งว่า 12 อสูรจันทราโหดนะเว้ย แดกเสร็จแล้วอำพรางด้วยการถีบลงบ่อตกกุ้งอะแต่ยังไม่เคยเจอตัวจริง ถ้าจำไม่ผิดแค่เล่าว่าอสูรข้างขึ้นเทพกว่าเยอะหวดเสาหลักได้ มีความไว้ใจจากมุซันมากกว่า ส่วนข้างแรมมุซันบอกกระจอก อยู่ไปแป๊บเดียวก็ไป ซึ่งประมาณกลางซีซั่นหนึ่งเราจะเห็นตัวหนึ่ง เป็นอดีตข้างแรม ชื่อว่าเคียวไกอสูรกอง ไม่มุซันถึงถอดยศมันล่ะ ก็ดูแม่นดิ ขนาดแดกหน้ายังเหนื่อยอะตอนทันจิโร่เจอยังพูดเลยว่ากลิ่นห่านจิกเนี่ยแรงสุดละ เท่าที่เคยสู้มาอะนะ บวกกับช่วงเวลานั้นเป็นภาพจำของคนดู Demon Slayer พอสามบะโมะร่วมงานกันครั้งแรก คือไอ้พวกทันจิโร่นั่นแหละเซนิสึก็โชว์ปานคืนบาปพิศวงโชะหนึ่งทีม่องเทง เออลองมาคิดดูแล้ว เจออสูรข้างแรมก็ครั้งแรกก็ตอนเนี้ยถึงแม้ว่าจะเป็นอดีตก็ตาม แล้วต่อด้วยไปหวดลุย เป็นอสูรข้างแรม อันนี้ของตังจริงแน่นอน โหดขนาดทันจิโร่เอาดาบอีกซีกหนึ่งของพญาพิชัยฟันเนี่ยยังขาดอ๋อถ้าไม่ได้กิยูช่วยนะ โอ้ยเรียบร้อย เนี่ยทำให้เราเห็นว่านี่ข้างแรมนะมึง แล้วข้างขึ้นจะมอกใดวะ จากนั้นจบแค่ตรงนี้พร้อมเข้าสู่ The Movie ศึกรถไฟนิรันดร์สิ่งที่ทำให้คนสนใจเยอะหนึ่งมาในจังหวะที่คนกำลังเฮลซีซั่นหนึ่งพอดี แม้มันจะผ่านมาเป็นปีแล้วนะซีซั่นหนึ่งอ่ะหมายถึงระยะห่าง The Movie กับซีซั่นหนึ่งนะ ภาพเอฟเฟกต์เสียงสุดคำบรรยาย มีโชว์ไฟเบิ่มของเสาหลักเรนโงคุด้วย 2 ปี 2020 หลายคนรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แม่นแล้วสูโควิด อันนี้ผมคิดเอาเองนะ คนหยุดงานว่างไหนๆละหาเรื่องบันเทิงดูดีกว่า ซึ่งมันก็ต่อกันคือไอตัวร้ายภาคนี้เนี่ยเป็นข้างแรมด้วย น่าจะเป็นอันดับหนึ่งมั้งคนยิ่งเฮลกันไปใหญ่ เพราะว่าตอนซีซั่นหนึ่งที่สู้กันลุยอ่ะมันโหดแล้วนะ ความแปลกของ The Movie นี้คือทันจิโร่และเสาหลักไม่ค่อยแย่งซีนกันเท่าไหร่ ฉากปล่อยของทุกตัวละครอ่ะวางโคตรดี ที่สำคัญเราจะได้เห็นความเทพของเสาหลักจริงๆอ่ะรู้เลยอ่ะคนละชั้นก่อนหน้านี้มันเป็นอย่างไร สู้ยิบตาถึงขั้นเอาจริงปล่อยอันตรง ulti ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่มีนะซีซั่นหนึ่งอ่ะที่จะได้เห็นพลังทั้งหมดของเสาหลักคนคนหนึ่งอ่ะไอแบบเนี้ยคนดูยิ่งชอบ แถม The Movie นี้ยังเป็นเรื่องต่อจากซีซั่นหนึ่งด้วย ผมว่ามันเป็นปัญหานิดหนึ่งนะกูว่าหลายคนก็คิดเหมือนกัน เวลาการ์ตูนออก The Movie มา ถ้าไม่ได้อยู่ในจักรวาลหลัก แรงกระตุ้นในการซื้อตั๋วไปดูเนี่ยมันน้อยลงยังไงไม่รู้ ไม่ใช่มันไม่ดีนะ แต่กูชอบแบบนี้มากกว่าไงอ่ะมึงลองคิดดูนะ สมมุติว่าวันพีซลบพวกพระเอกออกให้หมดเลย เหลือแค่3ตัวนี้พอ One Piece The Movie ภูมิใจนำเสนอ ศึกแย่งชิงสายสวนเยี่ยวโรงพยาบาลศิริราชของสามเท่า โรเจอร์โอเด้งและหนวดขาว เจออย่างนี้มึงคิดว่าคนขายป๊อปคอร์นจะหนีกลับบ้านไหม ตั๋วหนังจากซื้อหน้าโรงกลายไปย้ายไปซื้อตรงป้อมตำรวจใกล้บ้านทุกสาขาแทนน่ะ ใครๆก็อยากจะดู 3 คนนี้ ตอนแรกมีแค่ story หนวดขาวรู้ว่าแข็งแกร่ง แต่เราไม่เคยเห็นตอนสมัยหนุ่มๆนี่ ทางซีซั่นปกติก็เปรยเนื้อเรื่องประมาณหนึ่ง เกิดการต่อสู้กันงั้นงี้ แล้ว detail รายละเอียดค่อยเล่าจริงๆ ตอน The Movie เราจะได้เจอเรื่องราวโรเจอร์ด้วย ว่าที่มาที่ไปเอยพลังเอยระหว่างทางไปเจออะไรมาบ้าง แน่นอนมันจะมีคนสงสัย เฮ้ยไหวจริงเหรอ คนจะเบื่อเอานะ เพราะไม่มีพวกพระเอกไง และเกี่ยวกับเงินเงินทองทองด้วย โอ้ยสบาย แม้ไม่มีพวกลูฟี่เลยสักคนเดียว มึงคิดว่าแฟนคลับวันพีซใครจะไม่ดู เผลอๆลางานก่อนกำหนดด้วยซ้ำอ่ะโรงเมเจอร์เต็มเร็วกว่า The Movie ที่มันเป็นเรื่องเสริมซะอีกกูว่านะ เหมือนอย่างจูจูสึไคเซนน่ะ The Movie ก็ไม่มียูจิพระเอก คนเขาก็ไม่เห็นจะบ่นกันแถมชมว่างานดีด้วยซ้ำจริงป่ะ ข้อดีสุดท้ายของ The Movie ศึกรถไฟนิรันดร์การโผล่ออกจากรูของอสูรข้างขึ้นนามนั้นชื่อ อาคาสะ คู่รักคู่แค้นทันจิโร่คนดูก็นึกว่าจะจบแค่ลุมสกรรมไออสูรบังคับหลับ เชี่ยดันพีคตอนท้าย ไออาคาสะมาเฮ้ย ใจนี่เต้นตึกตักตึกตัก เพราะเราเห็นอสูรข้างขึ้นครั้งแรก หมายถึงพวกทันจิโร่น่ะ คนเขาเล่าลือเก่งนักเก่งหนา รถไฟเที่ยวเดียวมึงจ้าเอทั้งข้างขึ้นข้างแรม มึงนัดกันมาลงทะเบียนเปลี่ยนสัญชาติเหรอรู้ไหมทำไมมันมาตอนท้าย เหมือนบอกไกลๆว่าไฮไลท์ของ The Movie นี้อยู่ตรงนี้นะจ๊ะ การม่องแท่งของเรนโงคุเพื่อส่งต่อปณิธานให้พวกทันจิโร่และภาคปราสาทไร้ขอบเขตจะได้ไปวางแข้งซ้ายใส่อากาสะไงมิหนำซ้ำทั้งสองฝ่ายต่างก็แค้นกัน พวกทันจิโร่แค้นเพราะหวดเรนโงคุม่อง ส่วนอาคาสะก็แค้นสีสนิมดาบเปื้อนเสื้อคอกระเช้ามันน่ะนะเราจะได้ไปลุ้นต่อในอนาคตว่ามันจะเป็นไปยังไง อาคาสะจะเป็นตัวสำคัญในหลายซีนในอนาคตแน่นอน ขนาดเด็กเก็บกระทงยังดูออกอะกำไรคนดูชัดๆ ซึ่งการม่องเท่งของเรนโงคุ มันตามสไตล์การ์ตูนโชเนนอยู่แล้ว อะไรก็ตามที่มีพลังคล้ายกัน มันมีอยู่สองทาง ให้พระเอก up skill เหนือกว่าชาวบ้านชาวช่องเขา เช่นนารูโตะกระสุนวงจักร4-5 คนใช้วิชานี้ นารูโตะบอกจะเหลือห้าอะไรให้กูเด่นนะจารย์แกเลยเขียนให้นารูโตะบรรลุวิชากระสุนวงจักรสูงสุดได้คนเดียวไง ไม่งั้นตัวพระเอกจมแย่งซีนคนอื่นยาก อันที่สองก็คือเจ้าเดียวกับทันจิโร่นะนะเรนโงคุมันใช้ปานไฟ ซึ่งพระเอกมันมีเปรยมานิดนึงเรื่องปานตะวันสองอันเนี้ยมันทับทางกันอยู่ หรือมึงจะบอกเฮ้ยพี่ครับโน้นปานอัคคีแต่นี่ปานตะวัน มันคนละพวก สีที่เห็นก็เข้มต่างกันชัดเจน เออ แต่กูเหลียวหลังมองผ่านๆกับไฟคือกันแหละจึงเป็นสาเหตุให้การ์ตูนเนี่ยต้องสละเรนโงคุ ส่วนภาคปราสาทไร้ขอบเขตสำหรับความคิดผม ถ้าไม่มีไฮไลท์ซีนทันจิโร่กับอากาสะช่วยแบกนะงานก่อยแน่มึง ภาคปราสาทอีกอันหนึ่ง การเรียงลำดับเส้นเรื่องโคตรแปลก มาถึงปุ๊บซีนแรกชิโนบุเอาไปเลย พอม่องเท่งกูกำลังซึ้งโยนเข้าเซนอิสึเฉย เว้นให้กูละลายเสลดในคอสักแป๊บหนึ่งเฮ้อ จบเสร็จถึงเป็นคิวของพวกทันจิโร่ แล้วเล่าย้อนอดีตนานมาก ทุกคู่ตั้งแต่ชิโนบุ กูว่าอันเนี้ยแหละคนดูเลยจับจุด สิ่งที่หนังมันส่งมาค่อนข้างลำบาก เดี๋ยวเศร้าเดี๋ยวมัน เอ้ยยังไงเนี่ย ไม่เหมือนภาครถไฟทุกอย่างเป๊ะหมด มีเวลาให้คนดูทำความเข้าใจ มีอารมณ์ร่วมของแต่ละโมเมนต์ ไม่สลับไปมาแปลกๆ ทำให้ภาครถไฟเงินเข้าประเทศหลายพันล้านนะ เยียวยายุคโควิดพอดีอะ กูก็อยากจะปริ้นใส่กระดาษแข็งให้ผู้ใหญ่ดูสักครั้งหนึ่ง ไอ้พวก Gen X นะตัวดี จะดูการ์ตูนทำไม ดูเพื่อ ไร้สาระ จะมองการ์ตูนไร้สาระ มันก็ใช่ แต่หลายการ์ตูนมันแฝงด้วยความรู้ปรัชญา ถ้ามึงเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะ มึงเจริญละ ยกตัวอย่างเช่น Fullmetal Alchemist แขนกลคนแปรธาตุ มันมีอยู่คำหนึ่งที่คนทั้งเรื่องเนี่ยชอบพูด กฎการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียม อยากได้อะไรสักอย่างต้องเสียสิ่งที่มีค่าเหมือนกันออกไป ใช้ได้กับทุกอย่างครับ มึงแต่งงานมีเมีย เบื่อ เลยไปมีชู้ เพราะเจอกลิ่นใหม่เหลี่ยมเสียวแบบคริติคอล นั่นคือสิ่งที่มึงได้ แต่สิ่งที่มึงเสียล่ะ มึงอาจเสียคนที่รักมึงทั้งชีวิตไปเลยก็ได้ ลำบากข้นแค้นแค่ไหนเขาก็อยู่กับมึง คิดได้อย่างนี้แล้วมึงจะทำไหมล่ะ หรือการพนันก็ใช้ได้ ได้มาเร็วเท่าไหร่ เสียเร็วเท่านั้น เนี่ยการ์ตูนมันสอนพวกกู เรื่องดีๆไม่เคยเอาไปพูด ไลค์แชร์ซับเลยเด้อพี่น้องหมู่เฮา วันนี้ข้าเจ้าก็ไปละเด้อ จิกเกเกเก เย้